สวัสดีครับดองของเล่นกลับมาอีกแล้ว วันนี้เป็น ULTRAMAN RISING นะครับ Entry Grade นะครับ ผมเพิ่งได้มาตัวละ ประมาณ 470 ขึ้นไปประมาณนี้นะครับ ของผมรวมส่งมัน 500 หน่อยๆ โอเคเอามาดูข้างกล่องกันก่อนเอามาดูกล่องก่อนนะครับ นี่นะครับ Entry Grade 8 ขวบบวกของ Netflix นะ แล้วก็นี่เลยไม่ใช่ครีม ไม่ใช่กาวแยกสีแล้ว 30 ชิ้นนะครับ แล้วก็เป็น ULTRAMAN RISING เนี่ยมี สติกเกอร์ด้วย เท่จุง Entry Grade ULTRAMAN RISING นะครับ Build Ultraman and Emi with your hand ก็จะมีเอมี่แถมด้วย นี่นะ runner มี1 2 3 4แล้วก็เก็บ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 ก็จะได้สีแบบนี้เลย ส่วนนี้ก็เป็นเอมินะครับ ก็เป็นตัวสีชมพูมาไม่ได้ลงสี แล้วผมก็คงไม่ได้ลงสีอยู่แล้ว นี่นะจ๊ะ ข้างๆก็ไม่มีอะไร บอกมอกแล้วก็แขนขาที่รีบของเขานะครับ ป้ายแกะกล่อง หมวบ อันนี้คือใบปิด นี่นะครับ1 2 3 4สติกเกอร์ด้วยเหรอ โอ้มีสติกเกอร์ไหนบอกไม่มี อันนี้ไง เดี๋ยว ใส่สติกเกอร์ด้วยนะครับ อ๋อ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามีสติกเกอร์ส่วนไหนบ้าง โอเค นี้ นี้ นี้จบ เอมี่สีชมพูล้วน โห เห็นแล้วสติกเกอร์ โอเค อันนี้เป็นประกอบหัวก่อน หัว มีสติกเกอร์ ก็คือข้างหู ตัวไม่มีสติกเกอร์ เอ๊ะหรือมีนี่ไง โอ้โห สติกเกอร์4 ชิ้น ยากลำบาก แขน ไม่มีสติกเกอร์ ต่อมา ขาเล็กแล้วยังมีสติกเกอร์อีก และยังมีสติกเกอร์อีก แล้วก็รวมกันเป็น ULTRAMAN RISING แบบนี้นะครับ ส่วนนี้เป็นน้องเอมิ นี่เอง 1 2 3 4 3 3 3 3 ชิ้น แล้วก็ทำท่าอุลตร้าแมนอุ้มเอมิได้ ประมาณนี้ โอเค ไปดู ในกล่องกัน <coughs> นี่นะครับ อันนี้คือสติกเกอร์ที่เขาให้มานะครับ 1 2เยอะอยู่แหละ ประมาณ 10 ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ชิ้นนะครับ ส่วนนี้เป็นสี อุลตร้าแมนนะครับ นี่น้องเอมี่อยู่นี่ ให้อยู่หน้าน้องเอมี่ก่อนนี่ อารมณ์ประมาณนี้ ไม่ใช่สีชมพู น้องเอมี่ต้องสีชมพู อ๋อ สีห้อง สีไฟของผมมัน ไม่ใช่ชมพูอ่ะ อันนี้ ชมพูหรือเปล่า กดทีนี้ ถ้าดูด้วยตาเปล่าไม่ได้มองผ่านกล้องก็ชมพูอยู่นะครับ ชมพูน้อยหนึ่ง โอเค อีกอัน <coughs> แบบนี้ สีเงิน อ๋อ เพราะว่าขามัน แค่นี้เองอ่ะ เขาถึงต้องให้เราติดสติกเกอร์นะ โอเค มีอะไรอีกไหม ไม่มี โอเค แค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปประกอบกันเลยจ้า โอเค ตอนนี้เราก็ ต่อเสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาพอ สมควรเพราะผมอันใด เอาความสูงก่อนแล้วกันนะครับ ประมาณ15 เซน ความสูงนะ15 เซน แล้วก็ความกว้างของขา โอ้ยังไม่ถึง5 มิลเลย ประมาณ 2-3 มิล โอเคนะครับ ก็ไม่แปลกใจที่ทุกคนจะเรียกว่าอุลตร้าแมนตีพ่อตีแม่นะ ต่อไปความสูงของน้องเอมิ น้องเอมิจ๋า สูงเท่าไหร่ น้องเอมิ เอมิ ประมาณ 2.5 เซนเกือบ 3 โอเคนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของ ULTRAMAN RISING ของเรา ไปดูใกล้ๆกัน ว่าง
อืม
เดี๋ยวสูตรได้สบาย
ไม่มีค่ะเป็นเรื่องของ อาจารย์เราของ ที่ของเราคือ
แขนยื่นครับ
อืม
มาดูเบื้องหน้าพ่อนะ
อืม
เบื้องหน้าพ่อ
อืมอืม อืม เราไปลองดู
ประมาณนี้ ไม่หอมเลย